สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ โอ้โห คุณบรินท์ ศิรินทร์ สวัสดีคุณบรินท์ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ส้มด้วย โอ้โห นี่เข้ามา พี่เชษฐ์ด้วยครับ พี่เชษฐ์ก็เข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พ่อชัดแจ้ง โอ้โห ยังจำกันได้เหรอ พ่อชัดแจ้ง วันนี้ฮะ วันนี้ก็จะมาตามสัญญานะครับ ที่บอกว่าจะมาจับฉลากนะครับ จับฉลากสำหรับคนที่ซื้อปฏิทินนะครับ เหมือนเดิม ปฏิทินและโฟโต้บุ๊กนะครับ นี่ผมทำฉลากไว้ นี่นะครับ นี่ทั้งหมดอยู่นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาจับฉลากผู้โชคดี ห้าคนนะครับ ห้ารางวัล ห้ารางวัลนะครับ แต่เดี๋ยวจะจับเผื่อไปด้วย เผื่อเขาสละสิทธิ์นะครับ สวัสดีนะครับ ไม่เจอเลย คิดถึง คุณก็นัดตีแบดดิครับ คุณส้ม นัด นัดตีแบดได้เลยฮะ ผมพร้อม Hi I'm from Malaysia. Hi from Malaysia. Hi from Indonesia ด้วยนะครับ โอ้โห มิงกะลาบา from เมียนมาด้วยครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ วันนี้ไปเรียน ไปเรียนรำมาครับวันนี้ วันนี้ไปเรียนรำมา สุดยอดของความสุดยอด เรียนทั้งร้องทั้งรำครับ วันนี้ คุณตอง โอ้ ผมชื่อตองนะครับ